ก็ จะเป็นจุดเริ่มต้นนะครับของการที่เราจะมาวนเพื่อ ขายผลไม้นะครับที่วัดศรีเมืองนะครับผม บรรยากาศของการขาย อยู่ที่วัดศรีเมืองนะครับ
ไปถึงทุเรียนแมงกอมทั้งอันเลย แสนสี่ หนึ่งแสนสี่หมื่น กว่าบาท ผมจะให้ไม่ต้องเราไป
นะครับบรรยากาศถ้าเราจะเอาทุเรียนมาขายแล้วก็ เอามาขายตรงนี้ได้เลยนะครับ แต่ถ้าจะมาซื้อเราก็จะมาซื้อตาม ที่เขามีอยู่นะครับ อันนี้อันนี้อยู่ในวัดศรีเมืองนะครับอ่าป้าป้าเขาขายทุเรียนขายผลไม้อยู่ที่ปราณบุรีจังหวัดประจวบนะครับ ก็ ถ้าใครสนใจนะครับ อันเนี้ยคือมาซื้อทุเรียนที่จันทบุรีแท้ๆเลย
อ่า
นะครับ อ่าป้าขายอยู่ตรงไหนที่ปราณบุรีครับผม
ข้างไมตรีจัด
ตลาดปากน้ำปลา
อยู่ในตลาดเลยนะ
ตลาดปากน้ำปลา
ตลาดสด
ปากน้ำปาน มันตลาดยังไม่ถึงทางเข้าตลาดปากน้ำปานอยู่ข้างถนน
อ๋อท่าถนน
ข้างไมตรีจิตอ่ะ
ข้างไมตรีจิตนะครับ
นี่ต้องไอ้ไอ้
จะจัด
ไอ้ไอ้คริสตจักร หรือไม่ก็ไปรษณีย์ข้างไปรษณีย์ข้างไปรษณีย์ ข้างไปรษณีย์ปากน้ำปาน
แล้วก็คือขึ้นขึ้นมาซื้อเนี่ยครับมาซื้อทุกทุกเดือนไหมครับ
อ๋อ
เออไม่ใช่มามาทุกกี่วันครับพี่
ห้าวันเที่ยว
เจ็ดวันห้าวันเที่ยว
ห้าวันเที่ยวหนึ่ง
ครับ
แล้วอันเนี้ยเวลาทุเรียนเอาไปนี่นี่ประมาณกี่ตันครับเนี่ย
ตันกว่าครับ
ตันกว่าโอ้โหงี้ก็กำไรดีเลยครับเนี่ย
มีเท่าไหร่ครับ
เดือนที่แล้วยังไม่ได้กำไรมีสามพันยังทุเรียนเพียงเดียว มันน้อยซื้อมาน้อย
อ๋อซื้อน้อยอันนี้คือ ขายทั้งหมอนทองกับชะนีแต่ว่าอย่างอื่นไม่ได้ซื้อใช่ไหมครับพวงมณีหรืออะไรเงี้ยครับ
แต่นี้ก็หมด ไม่ซื้อ
ไม่ได้ซื้อแล้วก็มีซื้อลองกอง
มีลองกองมีเงาะมีมังคุดมีสละ
อ๋อ
สละหวาน
แล้วแล้วมังคุดซื้อเยอะไหมครับวันนี้ไปขาย
วันนี้มังคุดสามร้อยกว่าโลสี่
สองร้อยกว่าโล
สี่ร้อย
อืม คือเวลาที่เราอยากจะซื้ออ่าของที่จันทบุรีนะครับอ่ามาที่วัดศรีเมืองเนี่ย
อ่า
เราเอารถกระบะ เข้ามาจอด ไม่ต้องเสียตังค์
เสียห้าสิบบาท
ค่าจอดห้าสิบ
อ่ะผมก็ต้องเสียดิ
ของคุณไม่เสียมั้งเพราะว่าคุณขาย
เอาเหรอ
แต่ป้าซื้ออยู่เนี่ย
ซื้อเขาก็เก็บ
อ๋อโอเค แล้วอ่า แล้วแล้วทำไงบ้างครับ ก็คือเสียค่าจอดห้าสิบบาท แล้วก็อ่าก็เดินดูว่ามีใครมาขาย
อ่าซื้อขาย
แล้วก็มาตกลงราคากัน
อ่า
ใช่ไหมครับ
ซื้อของแม่ค้าที่จะประจำกันนะเพราะว่าเขาจะเลือกของดีมาให้
อ๋อแต่ของผมก็ของดีนะผมไม่มีหมกเม็ดยัดไส้นะครับ
อ่า
โอเค ได้ขอบคุณครับป้า อย่าลืมอ่า ถ้าใครสนใจนะครับ จะทำอ่าขายผลไม้หรืออะไรก็ลองมาดูที่วัดศรีเมืองได้ ถ้ายิ่งของน้อยๆ อย่างของผมเนี่ย อ่าง้อสามตะกร้ามันถือว่าป้าเอาไปแล้วป้าได้เหมือนเหมือนมีผลไม้หลากหลายเนาะ ได้ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับนี่นะครับ ก็จะมีคนที่เป็นเจ้าของสวนหรืออะไรเงี้ยนะครับ ก็จะเป็นคนเอาผลไม้เข้ามาขายเอง สวัสดีครับ เอ่ออันนี้อันนี้คือเป็นเจ้าของสวนเองใช่ไหมครับ
ไม่ค่ะมาซื้อค่ะ
อ๋อ อันนี้คือมาซื้ออ่ะแล้วทำไมไม่เห็นไอเอาทุเรียนหรืออะไรขึ้นบนรถเลยพี่
เนี่ยกำลัง
เห็นวางอยู่เนาะ
กำลังเอาขึ้นค่ะ
อ๋อกำลังทยอยเอาขึ้นนะครับ วันอ่าของพี่นี่ขายอยู่ที่ไหนบ้างครับ
ขายใต้ค่ะแถวใต้
อ๋อขายทางใต้นะครับ อยู่ อันนี้คือซื้อแต่หมอนทองใช่ไหมครับพี่
ซื้ออย่างอื่นด้วยแต่ว่าอย่างอื่นก็ซื้อพรุ่งนี้ค่ะพรุ่งนี้ถ้ากลับค่ะกลับพรุ่งนี้
อ๋อกลับพรุ่งนี้ ครับผม อันนี้ขอไปลงช่อง YouTube หน่อยนะครับพี่ เอ่อ วันนี้ซื้อแพงไหมครับพี่วันนี้
อันนี้
ถามราคาได้ไหม
ร้อยหนึ่งบ้างแปดอ้าบ้าง
อ๋อ ก็คือเราเราอยู่ที่ไซส์กับอยู่ที่เราตกลง
อ่าแล้วแต่ไซส์
อันนี้คือสมมุติคนที่จะขายก็คือเอารถมาจอด แล้วพี่ก็จะเดินเดินหาเดินถามดู ใช่ไหมครับ ขอบคุณนะครับ อันนี้เป็นอ่าหน้าวัดศรีเมืองนะครับ แล้วก็ บรรยากาศการซื้อขายนะครับ อ่า ผลไม้ที่จันทบุรีครับผม
ทำอะไรจ้า
ก็ลูก อ่าใครที่มีผลไม้นะครับ สามารถที่เอามาขายตรงนี้ได้นะครับ โอ้พี่มาขาย อันนี้คือขายปลีกใช่ไหมครับผม
หมดก็ขายปีกก็ขาย
อ๋อ
เอาหมดที่เอาหมดที่เอาเอาห้าบาท
ไม่ครับผมผมขออนุญาตถ่ายลง YouTube หน่อยครับพี่ อันนี้คือเป็นเงาะโรงเรียนใช่ไหมครับผม ปลูกเองหรือว่า
ผมเอง
ปลูกเองแล้วก็คือเก็บมาขายที่นี่ แล้วเสียค่าที่จอดรถหรือว่าเสียค่าขายไหมครับ
ผมจองที่ไว้ จองที่อยู่แผงไว้
อ๋อ ถ้าจองที่แผงไว้คือเราต้องเสียเงินค่า
เดือนสามพัน
เดือนละสามพันก็คือตกวันละร้อยบาท
ใช่เดี๋ยวให้วัด แต่ว่าสองทำบุญให้วัด
อ่าฮะ ครับผม อันนี้คือเราเป็นคนขาย
ใช่
นะครับ แล้วมีที่สวนมีอยู่อยู่ที่ไหนครับผม
มี เขาวัว
เขาวัวใช่ไหมครับ แล้วมีปลูกผลไม้อะไรบ้างครับผม
มีทุเรียนมีทุเรียนมังคุดเงาะ
อ๋อ แต่ว่าวันนี้ก็คือวันนี้เหลือเงาะอย่างเดียว
เอาอันนี้เอาเงาะมาอย่างเดียว
ครับผม ได้ขอบคุณนะครับ อ่า มีเบอร์ติดต่อไหมครับเผื่อใครสนใจ จะไปซื้อที่สวน
ไม่ได้ใช้อะไรใช้
อ๋อโอเค ไม่เป็นไรครับผมถ้าไงมาใครมาแล้วมาเจอตรงนี้นะครับ อ่า อยู่ตรงหน้าวัดศรีเมือง
มาได้เลยนะแถวนี้มาได้เลยในวัดเนี่ยวัดศรีเมืองเนี่ยเยอะ
ครับผม
ตอนนี้ผลไม้ออกเยอะแล้ว
ครับผมเวลามาคือเราเรามาเนี่ยแล้วเราก็มาหาที่จอดรถ
มาเข้ามาเข้ามาเข้ามาข้างในเลยไม่ไม่มีที่จอดเข้ามา
จอดจอดข้างในวัดใช่ไหมครับแล้วก็หา
ได้เลย น่าเดินหา
เดินหาเดินคุยดูว่า
เดินเดินถามเดินอะไร
เจ้าไหนที่เราเราดู
ถูกใจ
แล้วเราสนใจ
อ่ามาถามซื้อ
โดยส่วนใหญ่ที่จะเป็นเจ้าของสวนเองมาขาย
ส่วนมาก มีทั้งเจ้าของสวนเองและที่รับเข้ามา
อ๋อรับเข้ามาก็มีใช่ไหมครับ แต่ว่าที่นี่ผมว่าราคาไม่ค่อยสูงเนาะ
สองอย่าง ก็ไม่สูงนะบางมันบางบางทีก็สูงบางทีก็ไม่สูง
ครับผม
คนที่เข้ามาจากสวนเองบางทีเขาขายไม่สูง แต่คนที่เขาซื้อมาจริงบางทีเขาก็เอากำไรหน่อย
อ่า ครับผม
เอากำไรนิด
ได้ขอบคุณนะครับการการซื้อขายก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ เอ่อขออนุญาตถ่าย
อ๋อ
ลง YouTube หน่อยนะครับ
ได้
อันอันนี้คือเป็นผู้ขายหรือผู้ซื้อครับผม
นี่เป็นขายค่ะ อันนี้เอามาขายค่ะจากสวน
อ๋อ อันนี้คือจากสวนตัวเองเลย
ค่ะ
อ่าสวนอยู่ที่ไหนครับผมถามได้ไหม
ที่กระทิงค่ะที่จะกูด
อ๋อเขาเขากระทิงคิชกูฏอ่าอยู่ตรงตรงตรงไหนของกระทิงครับผม
จะบอกว่ามัน
ถามได้ไหม
อารมณ์
ท่าอุดมค่ะพี่รู้จักไหมคะ
ไม่รู้จัก
ได้เลยเลยมหาลัยไปอีกค่ะ
อ่าฮะ
ใช่
เลยเข้าไปทางโน้น
ใช่ค่ะใช่
ครับผม อันนี้สวนคือปลูกแต่ทุเรียนหมอนทอง
มี มีหลายสายพันธุ์ค่ะแต่ส่วนมากจะเป็นหมอนทอง
ครับผม
ค่ะ
แล้วถามราคาได้ไหมครับวันนี้ขายได้ประมาณเท่าไหร่
เอ่อถ้าเป็นโลโลร้อยยี่สิบบาทค่ะพี่
ครับผม
ค่ะแต่ก็ไม่รู้จะได้เท่าไหร่
อันนี้คือราคาหมอน
ใช่ค่ะแต่ว่าแต่ละแต่ว่าคนซื้อก็จะซื้อไม่เท่ากัน
อ่ามันอยู่ที่ตกลงว่าเราเขาซื้อเยอะซื้อน้อย
ใช่ค่ะ
นะครับ ก็ แล้วก็อยู่ที่ไอตัวไซส์ของทุเรียนด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะพี่
อ่าที่สวนปลูกทุเรียนอย่างเดียวใช่ไหมครับผม
เอ่อก็มีอย่างอื่นด้วยค่ะแต่ว่ามันก็ไม่ได้เยอะมากมีพวกมังคุดอะไรอย่างนี้ด้วยค่ะ
อ่าฮะ ขายนะอ่าปลูกนานยังครับโทษทีอยากรู้
เดี๋ยวต้องถามคุณ
กี่ปีละ
คุณตากี่ปีแล้ว ผมเรียนมากี่ปี
อ๋อตั้งแต่คุณตาเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะรุ่นคุณตา สามสี่สิบ
สามสี่สิบปีนะครับ ก็คืออันอันเนี้ยที่แยกไว้คือมันมันจะเป็นลูก
ตกไซส์ค่ะพี่สวย
ตกไซส์นะครับ อันนี้ก็คือราคาจะถูกลงมาอีกนิดนึงถูกไหมครับ อันนี้ทุเรียนแก่มากเลยนะครับเนี่ย
แก่แก่จัดๆแล้วค่ะพี่
แล้วเราป้ายยาด้วยไหมครับ
ใช่ค่ะสุกธรรมชาติค่ะ
อ๋อสุกธรรมชาตินะครับอันนี้คือจันทบุรีแท้ๆนะครับ ได้ขอบคุณนะครับตี๋หนับชวนเป็นบรรยากาศนะครับที่ อันนี้เป็นคนขายนะครับ ถ้าคนซื้อเขาก็จะมามาซื้อ นะครับอันนี้ก็จะมีอ่าขาย มังคุดด้วยนะครับ สวัสดีครับขอสัมภาษณ์หน่อยได้ไหมครับอ่าลงช่อง YouTube ครับผม อันเนี้ยเป็นมังคุดจากสวนเองไหมครับ เอ่ออย่างวันนี้ขาย ขายกิโลเท่าไหร่ครับ สามสิบบาทนะครับ เอ่อ ปกติ ยังใครก็มาซื้อก็ได้ อันนี้คือจำกัดไหมครับว่าจะต้องซื้อเยอะหรือซื้อหมดไม่จำกัด อ๋อเริ่มตั้งแต่หนึ่งโลขึ้นไปใช่ไหมครับ ได้ แต่ถ้าซื้อเยอะหน่อยก็ราคาต่อรองกันได้ นะครับก็ใครสนใจนะครับที่จะมาที่วัดศรีเมืองนะครับเพื่อมาซื้ออันเนี้ยนะครับอ่าถ้าตามที่ดูเนี่ย มันเป็นอ่ามังคุดสดๆเลยนะครับก็คือเก็บสดๆแล้วก็ เปอร์เซ็นต์ของลูกที่มันเสียเนี่ยจะน้อยนะครับจาก ของคนสวนเก็บเอง นะครับ โอเคขอบคุณนะครับอ่าจะเป็นบรรยากาศนะครับของ อ่าหน้าวัดศรีเมืองนะครับ ที่อ่าใครก็ได้นะครับสามารถที่จะซื้อปลีก ซื้อส่งได้หมดนะครับ อ่าราคาถูกครับไม่แพงครับผม เดี๋ยวลองเข้าไปสัมภาษณ์อีกเจ้าดูนะครับ สวัสดีครับอ่าสัมภาษณ์หน่อยได้ไหมครับอ่าจากอ่าไปลงช่อง YouTube อะครับพี่
ค่ะพี่
อันนี้คือเป็นเป็นคนขายใช่ไหมครับพี่
ค่ะ
อ๋อกำลังขูดเล็บ เป็นเล็บขบเหรอพี่
เปล่าน้ำทุเรียนมาที่
โอ้ หนามทุเรียนพิมพ์นี่เจ็บจริงๆเนาะ
ค่ะ
อันอันนี้คือพี่เป็นคนขายที่นี่
ใช่ค่ะ
คือคนที่จะทำขายผลไม้อะครับ ถ้ามีรถกระบะ ขับเข้ามาจอดที่วัดศรีเมือง
ค่ะ
เราก็สามารถที่จะมาเดินต่อราคาซื้อซื้อผลไม้จากที่นี่ได้เลยถูกไหมครับ
ใช่ค่ะ
เราต้องซื้อเยอะเหมาเข่งหรืออะไรหรือเปล่าครับ
ก็แล้วแต่จุดประสงค์ของคนที่จะมาซื้อว่าเขาต้องการเอาไปขายต่อหรือว่าเขาซื้อกันกิน
อ๋อครับผม
มันแล้วแต่
แล้วนี้เป็นเป็นผลไม้จากจันทบุรีแท้ๆเลยถูกไหมครับ
ใช่ค่ะของจันทร์ค่ะ
อันนี้คือพี่มีสวนเองด้วย
ไม่ค่ะก็มีคือไปเอา
หรือว่าอ๋อพี่พี่ก็คือคือมีสวนประจำ แล้วก็รับมาขายตรงนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ส่วนประจำตัดมาส่งมั่งเราไปเอามั่งประมาณนี้
อ่าฮะ อันนี้มีขายพันธุ์อะไรบ้างครับผม
วันนี้จะมีพันธุ์เป็นชะนีธรรมดากับหมอนตกไซส์ค่ะ
ครับผม หมอนตกไซส์
ใช่ค่ะตกไซส์สวย
อ๋อ อ๋อตกไซส์ก็คือประมาณนี้
อ่าอันนี้เป็นอ่าอันนี้เขาเรียกเป็นหาง
ยัง อ๋อหาง
ใช่ค่ะอันนี้เขาเรียกหาง
อันนี้นะครับอ่าลูกมันจะเบี้ยวเบี้ยว
ลูกมันจะเป็นทรงเล็ก
เล็กๆหน่อย ครับผมแต่ว่าผมว่าอร่อยนะ
ใช่ มันแล้วแต่คนกินค่ะพี่
แล้วราคามันมันสูงไหมครับ
อ่าตอนนี้อยู่ที่แปดสิบบาท
อ๋อถ้าตกไซส์นี้แปดสิบชะนีเท่าไหร่ครับผมวันนี้
ชะนีตอนนี้ชะนีที่เป็นไซส์อ่าตกไซส์สวยอยู่ที่ประมาณแปดสิบแปดสิบห้าบาท
อ๋อร้านพี่ขายจะตกไซส์เหรอ
ใช่ค่ะ อย่างนี้เรียกตกไซส์ถ้าเป็น เอ บี จะเป็นสามโล up ขึ้น
อ๋อครับผม
ค่ะสามโลสามโลครึ่งถึงสี่โล
นี่ขนาดตกไซส์นะผมว่ายังสวยสวยนะ
แต่อันเนี้ยมันจะมีเบอร์เขาเรียกว่าเบอร์กล่องมา เราก็จะลงกล่องคือเอามาขายให้แม่ค้าโดยตรงแต่นี้ว่า
อ่าฮะ
ช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ค่อยดีเนาะมันก็เลยค่อนข้างจะอืดมาก
ใช่ เศรษฐกิจแย่มากๆนะครับยังไงก็เอ่อใครที่ดูคลิปนี้นะครับอ่าให้
ใช่ค่ะอืดมาก
ช่วยควักกระเป๋าตังค์ซื้ออ่าทุเรียนทานบ้างนะครับ จะเป็นพระคุณอย่างยิ่งสำหรับเกษตรกรนะครับผมแล้วก็พ่อค้าแม่ค้าที่ขายทุเรียน
คือตอนนี้ก็เข้าใจเศรษฐกิจเนาะว่ามันเป็นแบบนี้เนี่ยแต่ราคาพวกน้ำมงน้ำมันอีกมันค่อนข้างจะ
ใช่น้ำมันแพงมาก
ผลกระทบต่อแม่ค้าเยอะมากแทบทุกร้านเลยตอนนี้ มีปัญหาเรื่องการระบายของมาก
อ่าฮะ ครับผม
ใช่ค่ะ
คือลงก็ไม่ค่อยซื้อ ไอเราขายเราก็ขายไม่ค่อยนั่นเท่าไหร่
ใช่ส่วนมากลงตอนนี้ก็จะเต็มออเดอร์เต็ม
ครับผม
ค่ะ
เพราะว่าส่งออกไปจีนมันมีปัญหาเนาะ
ใช่ค่ะพี่มี
มันช้า ได้ขอบคุณครับผม
ค่ะ
เอาขายได้แล้วนี่ โอ้โห
ขายได้ยังไง
ขายไปแล้วพี่ขายขายถูกๆเลย
ขายถูกๆเลย
โละโละ
ฮัลโหล
รีบๆจบจะได้ทำคลิป
เดี๋ยวพรุ่งเดี๋ยว <laughs> พรุ่งนี้ได้เอาออกมาใหม่
ขออนุญาตสัมภาษณ์หน่อยนะครับพี่
อ่าได้เลยครับ
อ่าของพี่นี่เป็นง้ออะไรครับผม
เงาะสีทองครับ
ง้อสีทองวันนี้ขายได้เท่าไหร่ครับ
ตอนนี้ขายได้ หลายราคาน่ะมียี่สิบมี สามสิบมีเนาะที่ออกจากสวนสามสิบนะก็ซื้อไม่กี่ลังอ่ะ <laughs> แต่ก็ก็เออ
อ๋อซื้อไม่เยอะนะครับ
ก็เป็นไม่เยอะอันนี้ซื้อเยอะก็ยี่สิบสิบแปด
อ๋อยี่สิบสิบแปดครับผม ก็เวลาที่นั่นเราก็เขาก็มาเท
ใช่ใช่ไปขาย
ใส่เข่งเขา
อ่าขาย
ใช่ไหมครับแล้วก็
เออบางบางเจ้าเขาก็เปลี่ยนลังเลย แล้วแต่แล้วแต่บางเจ้าเขายอมเสียลัง
อ่า เสียเวลาหน่อยก็
เออใช่ยอมเสียเวลากับ
ก็นั่น
เออที่ก็ยกลัง ขายได้เอาลังนับลังก็คืนแล้วก็ให้ลังเข้าไป
อันอันนี้เมื่อกี้ผมตอนแรกผมเข้ามาแล้วเจอพี่เขานะครับวันนี้วันนี้เข้ามาเอ่อวัดศรีเมืองเป็นครั้งแรกนะครับ ก็เวลาขายเขาก็จะเรียงอย่างนี้นะครับใส่อันนี้เขาเรียกว่าตะกร้าหูเหล็ก
ลัง
อ่าลังหูเหล็กอ่า
ตะกร้าตะกร้าตะกร้าเหลี่ยม
นะครับก็
ตะกร้าเหลี่ยมตะกร้าเหลี่ยม
อันนี้ไปขายที่ไหนครับพี่ ถามได้ไหม
อ่างทองครับ อ่างทองครับ ใช่ครับ
อ๋ออ่างทอง โอ้มาจากแทบทั่วทุกประเทศทั้งประเทศเลยเนาะ
ใช่ครับ มาทุกปีผมมาทุกปีนะ
อ่าเศรษฐกิจดีไหมครับช่วงนี้
ไม่ค่อยดีครับแย่ๆหน่อย
คนละครึ่งไม่ค่อยออกนะ
ใช่
โอ้ยคนละครึ่งออกก็มันก็ไปหวยหมดอีกแล้วก็มันก็มันลงหวยแล้วตอนเนี้ย
มัน
ใครใครมีคนละครึ่งก็ต้องซื้อหวยกันแล้วอ่ะ
หวยหวยมันก็แพงพี่
ก็ก็คนละครึ่งยังไงก็ต้องเอาเงินไปซื้อหวยก่อนแหละ <laughs> คนรัฐบาลออกเองเอาเงินไปซื้อหวย
นะครับ
เดี๋ยวลองเดี๋ยวลองไปดูเจ้าหนึ่งมีเจ้าอยู่
ได้
ไม่เต็ม
อันนี้คือเอาแต่เงาะอย่างเดียวเหรอพี่วันนี้
นู่นมังคุดครับ
อ๋อ
แล้วผม
ก็คือปนปนทุกอย่างได้ขอบคุณนะครับพี่ขอบคุณครับ